สวัสดีครับ วิธีแก้มือจับหลุดนะครับ ตามเคสตัวอย่างก็คือ มือจับมันหลุดออกมาจากเฟรมประตูนะครับ หลุดออกมาทั้งน็อตแบบนี้เลย หมายความว่าในเฟรมประตูตัวนี้ครับ เฟรมประตูตัวนี้ครับ รูด้านล่างเดี๋ยวดูดูด้านล่าง รูด้านล่างตรงนี้มันขยายใหญ่ขึ้นนะครับ จนหัวน็อตตัวนี้หลุดออกมานะครับ เป็นเคสตัวอย่างตัวนี้ก็คือมันยังไม่หลุดออกมาครับ เป็นตัวอย่างเฉยๆแล้วก็จะบอกวิธีแก้เบื้องต้นนะครับ ว่าใส่มือจับยังไงนะครับ เพราะในเมื่อตัวนี้มัน มันหลุดออกมาแล้ว เราจะใส่ยังไงนะครับ เบื้องต้นคร่าวๆก็คือเราจะใส่แหวนรองนะครับ เข้าไปข้างในเฟรมนะครับ เพื่อที่จะให้น็อตมันอยู่นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องแกะเฟรมออกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเฟรมในนะครับ ดูตรงนี้ เฟรมในเป็นเฟรมพลาสติกนะครับ ยางเป็นยางแบบสองเสียบเข้าไปนะครับ วิธีแกะก็คือให้เราไปที่มุมใดมุมหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ มือปลายปลายนิ้วทั้งสองด้านนะครับ กดเข้าไปอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ให้ทำทีเดียวนะครับ ทำแรงๆทีเดียวมันจะออก เนี่ยฮะ อ่ามันก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ ก็ดึงไล่ไปเลยจนสุดนะครับ ก็จะออกมาอย่างนี้ได้ครับ ทีนี้ก็มาดูรูตรงนี้ครับ รูตรงนี้ที่บอกที่ต้องขันน็อตเข้าไปนะครับ วิธีแก้ของเราก็คือจะใช้ยศน็อตยาวกว่าเดิมนะครับ เป็นน็อตยาวกว่าตัวเดิมนะครับ กับแหวน ตัวอย่างนี้ครับ น็อตตัวนี้จะเป็นน็อตตัวเดียวกับตัวที่ใช้ เกี่ยวสปริงตัวนี้ครับ ด้านล่าง เป็นน็อตตัวเดียวกันนะครับ เป็นน็อตเบอร์ เอ็ม หก ยาว สี่สิบ มิลนะครับ เอ็ม หก ยาว สี่ เซนนะครับ ให้ใช้แหวน กับน็อต เอ็ม หก ยาวนะครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปที่รูเดิมเลยครับ ใส่เข้าไปที่รูเดิม ยาวมากเลย โอเค แล้วก็ใส่มือจับเข้าไปครับ เอาน็อตเดิมออกนะครับ น็อตเดิมเป็นน็อตสั้น นะครับ เปลี่ยนให้เป็นน็อตยาว ขันให้แน่นนะครับ โอเค พอขันเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเรียบสนิทนะครับ ตรงนี้เป็น ตัวอย่างที่เราทำให้ดูเป็นเฟรมโค้งนะครับ แล้วมือจับเป็นมือจับเรียบ ก็เลยเวลาขันเข้าไปมันจะเหลือช่องว่างตรงนี้นะครับ แต่เป็นถ้าเป็นเคสจริงมันจะเป็นเฟรมเรียบครับ กับมือจับแบบนี้ ถ้าใส่เข้าไปแล้วมันจะสนิทเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอันขัน มือจับเสร็จแล้ว ทีนี้ปัญหาต่อไปก็คือเวลาเราใส่น็อตตัวนี้เข้าไป ใส่ตรงนี้เข้าไปเวลาบริเวณนี้ครับ เราจะปิดตัวเฟรม พลาสติกไม่ได้นะครับ เวลาเราปิดเข้าไป ปิดเข้าไป ปึ๊บ มันจะปิดไม่ลงครับ มันจะดันหัวน็อต ก็จะเป็นรอยแบบนี้นะครับ เราจะใช้วิธีใช้สว่านนะครับ เจาะรูบริเวณที่เวลาเราปิดเข้าไปมันก็จะ เวลาเราปิดเข้าไปมันก็จะเป็น mark อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เราก็ใช้สว่านเจาะเข้าไปนะครับ แล้วก็แต่งรูให้ พอดีกับหัวน็อตครับ ตัวอย่างตัวนี้นะครับ หัวน็อตเข้าไปได้นะครับ วิธีเจาะก็คือเราต้องดึงตัวยางสอนออกก่อนนะครับ เพื่อเวลาเราเจาะเราจะได้ไม่โดนยางนะครับ ข้างในจะมีพื้นที่พอให้ใส่หัวน็อตกับ ยางสอนนะครับ วิธีนี้จะใช้ได้ ครับดึงยางออกมาก่อน แล้วก็ใช้สว่านเจาะครับ สว่านเบอร์ใหญ่นิดนึงครับ สว่านเบอร์ใหญ่นิดนึงเจาะเข้าไป ค่อยๆเจาะครับ เพราะว่า พลาสติกอ่อนมาก นะครับ เจาะเสร็จก็ค่อยๆแต่งให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ตรงนี้อาจใช้เวลานิดนึง ค่อยๆทำ เวลาคว้านนะครับ อย่าสอดสว่านจนสุดนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะทะลุมาที่ร่องสอนตรงนี้นะครับ ถ้าทะลุนิดหน่อยไม่เป็นไรยังใส่ได้ครับ แต่ถ้าทะลุเยอะมันจะไม่สวย แล้วลองใส่ดู อ่า ตัวนี้น่าจะใส่ได้แล้ว นะครับ จะแต่งนิดนึง โอเค โอเค นี่ก็แต่งเสร็จแล้ว ใส่หัวน็อตได้แล้วนะครับ ก็ถึงขั้นตอนการใส่ ตัวเฟรมพลาสติกคืนนะครับ สังเกตเฟรมพลาสติกนะครับ มันจะมีร่องนอกตรงนี้นะครับ กับร่องในตรงนี้นะครับ ให้ใส่ร่องนอกก่อนนะครับ ไปที่ตัวเฟรม ใส่ให้สุดครับ พอใส่ร่องนอกเสร็จ ก็ให้กด กดร่องในเข้านะครับ ให้กดเฉียงลงไปอย่างนี้นะครับ พอกดเข้าที่มุมแล้วมันก็จะง่าย เราก็ค่อยๆไล่ไป เข้าละ โอเคครับ สังเกตตรงนี้ครับ ตัวนี้คือคว้านไม่ตรง นะครับ ต้องคว้านเพิ่ม ครับ เดี๋ยวแก้คว้านนิดนึง ตัวนี้ที่น็อตโดนนะ โอเค น่าจะตรงแล้ว ลองใส่อีกรอบ เรียบร้อย พอใส่เข้าไปก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ มันจะเป็นช่องว่าง ให้หัวน็อต นะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ยางกลับเข้าไปครับ ลักษณะจะเป็นลูกศรอยู่แล้วให้เรายัดเข้าไปที่ร่องเดิมได้เลยครับ ใช้ไม้บรรทัดหรือ อะไรแบนๆช่วยดันเข้าไปก็ได้ครับ นะครับ ตามตัวอย่างนี้จะใช้แผ่นแม่เหล็กข้างในนะครับ มันเป็นจะเป็นแผ่นแบบนี้ จะพลิกขึ้นมานะครับ เป็นแนวตั้งแล้วก็ ยัด ยัดให้สอน ลงไปตามร่องครับ ถ้าไม่ถนัดแบบนี้ก็ใช้ไม้บรรทัดค่อยๆไล่ยัดไปก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ใส่ยางเสร็จก็เสร็จแล้ว อย่างเช่นตรงนี้ใส่เข้าไปแล้ว ตรง ตรงน็อตตัวแรกนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว ยางเรียบร้อยแล้ว นะครับ ไล่เก็บไปจนสุดนะครับ ก็ เสร็จสิ้นนะครับ